สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน ฮอตต้า ฮอตต้าสิ โล่ง Isuzu D-Max Super Common Rail รุ่นใหม่ของโลก
สวัสดีครับ ชีพจรโลกวันนี้ไปเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องสากลเรื่องของชีพจรโลกจริงๆครับคือเรื่องสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กไทย ประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนแรงมาตลอดนะครับ และเชื่อไหมครับว่าในการสำรวจล่าสุดในประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเราเรื่องมาตรฐานภาษาอังกฤษของเด็กไทย กำลังจะเป็นบ๊วยแล้วครับวันนี้ผมชวนคนที่มีบทบาทหน้าที่คึกคักในเรื่องของภาษาอังกฤษมาถกกันว่าสถานภาพจริงๆของการสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กไทยเราเนี่ยอยู่ที่ไหนคริสโตเฟอร์ ไรท์เจ้าของรายการทีวี Chris Delivery แล้วก็เขียนหนังสือออกมาหลายเล่มนะครับ
ผมจะบอกว่า English นะครับ ทุกวันนี้คนไทยมองภาษาอังกฤษเป็น inside out คือมาเรียนในห้องเรียนเพื่อจะไปต่อยอดข้างนอก แต่ผมบอกเลยครับว่า English มันต้องเป็น outside in คือเราเรียนจากข้างนอกเนี่ยนะครับผมฝึกซ้อมใช้มันอยู่ตลอดเวลา และให้ห้องเรียนเป็นที่ต่อยอด
อีกท่านหนึ่งที่สอนภาษาอังกฤษเป็นอาชีพเลยครับครูเคท ครูเคทเนตรปรียา ชุมไชโยครับ
เราอยากให้คนไทยพูดภาษาอังกฤษได้เพื่ออะไรนะคะถ้าคิดว่าเพื่อการสื่อสารเนี่ยวิธีการสอนและวิธีการวัดผลเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนไป
และขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งฟุตฟิตฟอร์ไฟ นั่นก็คือคุณจอบคุณอิสรา สุนทรวัฒน์
มันมีสามอย่าง คือจะต้องใช้เวลาความพยายามและความอดทน บางทีอาจจะต้องให้ความเข้าใจ กับผู้ปกครองกับเด็กก็ดีว่ามันไม่มียาวิเศษ อย่าไปหวังขนาดนั้น
ทีนี้วันนี้ทั้งสามท่านจะมาตั้งวงกับผมครับ จะได้ฟังกันตรงไปตรงมาเลย ว่าเราเนี่ยแพ้เวียดนาม แล้วเราแพ้เขมรได้อย่างไร ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอีกห้าปีข้างหน้า เรื่องของภาษาต่างประเทศเราจะไปเหลืออะไร เราจะไปแข่งกับคนอื่นในเวทีโลกได้อย่างไร เรื่องนี้เป็นเรื่องของประเด็นระดับชาติทีเดียวนะครับวันนี้ฟังให้ชัดครับแล้วทุกท่านจะเปิดอกพูดอย่างตรงไปตรงมาที่สุดเพื่อจะช่วยกันหาทางออกครับอีกสักครู่ครับ
A B C D E F G H I J K L M N.